องศาทำอะไรครับ
ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
โอ้โหสาหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้หมดเลยเหรอ โอ้ สาจะกินชิ้นผักก่อนชิ้นสลัดก่อนเนาะ อืม ผักเก่งมากอะตุ้ยอะตุ้ย
พ่อเล่นอ่ะ
ถ่ายองศากินผักเก่งอะสิ
มันไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขเลยใช่ไหม
ใช่อะตุ้ยอะตุ้ยอย่างเดียวเลย
บอกเพื่อนๆเร็วอร่อยไหม
ชูสัญลักษณ์ก็ได้ ชูนิ้วมือแทนก็ได้ สุดยอดเลยนะกรอบๆ เอามือดึงนะลูกมันยาวเกินเดี๋ยวมันล้นคำเอา
ต้องไม่ติดลิขสิทธิ์แต่องศาร้องเองอะบรอกโคลี่นะครับ นี่เมนูองศาวันนี้ก็มี ข้าว
เราก็ได้ถ่ายแนวตั้งอ่ะ ออกคลิปแบบสั้นเหรอ